สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบก็มาเที่ยวทะเลนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ Colly-J.Collagen นะคะ ก็ต้องชงดื่มกันทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่สามารถละลายน้ำได้ดีนะคะ ทั้งน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เห็นไหมคะว่าคนแป๊บเดียวก็ละลายแล้วค่ะ ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยในเรื่องของผิวนะคะสำคัญมาก ผิวผมเล็บนะคะ ที่สำคัญเนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะ รสชาติเหมือนน้ำผลไม้เลยค่ะ สามารถนะคะหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยนอกจากประเทศไทยแล้วก็ยังมีเกาหลีแล้วก็โซนยุโรปด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ Colly-J.Collagen ค่ะ